มีเมฆเข้ามาเต็มพระคัมภีร์บอกว่าฝ่ายปุโรหิตนั้นจะยืนปรนนิบัติไม่ได้ถ้ายืนไม่ได้แสดงว่าพวกเขา ล้มกลิ้งลงไปนอนกันหมด บางครั้ง ผู้รับใช้จะวางมือให้กับคุณ ฤทธิเดชของพระเจ้าเทลงมาคุณลงไปนอน แต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นทุกครั้งไหม แต่บางคนถือเป็นสูตรสำเร็จนะ ดังนั้น เพื่อรักษาหน้าของศิษยาภิบาล ทุกคนเลยช่วยกันล้ม โดยที่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไปล้มซะหน่อยหนึ่ง แล้วพออาจารย์มาอาจารย์ก็ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น อาจารย์วางมือแต่ละคนเกี่ยวขาตัวเองล้มลงไป หลายคนคิดว่าถ้าฉันล้มฉันจะหายโรคผมมีประสบการณ์คนหายโรคมาเยอะโดยที่เขาไม่ได้ล้ม และผมเคยเห็นคนที่ผมวางมือให้เขาล้มลงไปกับพื้นแต่ในใจเขาไม่เชื่อว่าเขาหายเขาลุกขึ้นมาเขาไม่หาย พระเยซูไม่ได้บอกไว้ว่าหมายสำคัญเหล่านี้จะติดตามคนเหล่านั้นที่เชื่อคือเมื่อเขาวางมือบนคนป่วยแล้วเมื่อคนป่วยล้มเขาจะหาย อย่าเพิ่มเติมเข้าไปในพระคัมภีร์พระคัมภีร์เมื่อเขาวางมือบนคนเจ็บคนป่วยคนเหล่านั้นจะหายผมไม่สนใจคุณจะนอนอยู่กับพื้นจะนั่งหรือคุณจะยืนคุณจะไม่อะไรจำไว้ว่า อย่าเล่นละครต่อหน้าพระวิญญาณ พระองค์ไม่ชอบการโกหกถ้ามันไม่มีอะไร คุณรับด้วยความเชื่อ คุณไม่ได้หายโรคเพราะคุณล้มเอเมน งั้นเมื่อผมวางมือผมเชื่ออย่างเดียวว่าพระพรใดก็ตามที่พระเจ้าจะให้คุณคุณได้อย่างแน่นอน ผมมีคำถามนิดนึงตั้งแต่คุณมาอยู่ที่เนี่ย ผมเป่าให้คุณล้มแล้วคุณได้รับพระพรทางการเงินหรือเปล่า พวกคุณได้รับพระพรทางการเงินเพราะอะไร คุณเชื่อพระวจนะของพระเจ้า พวกคุณมาที่นี่ คุณได้รับพระพรทางชีวิตสมรสที่ดีเป็นเพราะผมเป่าให้คุณล้มหรือเปล่า เปล่า คุณเชื่อพระวจนะของพระเจ้าเอเมนมีกี่คนในพระคัมภีร์ที่บอกว่าพระเยซูเป่าให้เขาล้ม พระคัมภีร์อาจจะไม่ได้บันทึกทั้งหมดเป็นไปได้เมื่อพระเยซูทรงวางมือ และพวกเขาล้มเอเมนแต่สิ่งที่พระเยซูได้ตรัสอยู่เสมอที่เจ้าหายไม่ใช่เพราะเจ้าล้มที่เจ้าหายก็เพราะเจ้า เชื่อ ผมเชื่อในเรื่องฤทธิ์เดชเทลงมาแล้วผมล้มนะครับ ผมเคยวางมือแล้วบางคนก็ล้ม ผมเคยยืนอยู่ข้างหน้าเขาเฉยๆแล้วไม่ได้วางมือ เขาก็ล้มลงไป แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าหัวใจเขาไม่เปิดรับพระวจนะของพระเจ้าเขาล้มไปเขาก็ไม่ได้อะไร เอเมน ไม่มีอะไรมาแทนพระวจนะของพระเจ้าได้อย่ายกประสบการณ์เหนือพระวจนะของพระองค์ เอเมน งั้นหลายคนนะครับช่วยกันรักษาหน้าศิษยาภิบาล พอศิษยาภิบาลเดินมาเกี่ยวขาตัวเองล้มเลย หรือศิษยาภิบาลรักษาหน้าตัวเองก็มีพอวางแล้วมันไม่ล้มทำไมครับคลึงหัวมันก่อน คลึงหัวไปเรื่อยๆ พอขามันเริ่มสะดุดผลักเลย เอเมน บางคนมีเดินมาถึง ตบเลยใครโดนตบไม่ล้มบ้าง ฮะบางคนเป่าก็จริงอะแต่เมื่อเช้าไม่แปรงฟันมาล้มไหม ฮะ ฮะ บางคนมีนะครับทุกคนจับมือเอาไว้ทุกคนจับมือเอาไว้ทุกคนจับมือกันจับมือกันเป็นร้อยเลยนะ จากนั้น <laughs> ชุบ เอาที่คนแรกอะ แล้วถ้าคนแรกขวัญอ่อนล้มทายดูสิครับที่เหลือเป็นยังไงมันเป็นโดมิโน เอเมน ผมเชื่อนะครับว่าฤทธิเดชของพระเจ้าสามารถทำให้คนทั้งหมดล้มได้ ในขณะที่พวกเขามาหาพระเยซู นะ ถามว่าใครคือพระเยซู พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเองคือผู้นั้นเกิดอะไรขึ้นกับทหารทั้งกองพระคัมภีร์บอกพวกเขาถอยหลังล้มลงไปที่ดิน ถ้อยคำของพระองค์มีฤทธิเดชอย่างมาก เอเมน ถ้ามันจะเกิดก็เกิดถ้ามันไม่เกิดก็ คุณก็ยังได้รับพระพรอยู่ดี ถ้าคุณไม่ล้มถ้าคุณเชื่อว่าคุณได้รับการรักษาคุณจะหายแม้กระทั่งจากโรคเอดส์ อย่าอาศัยประสบการณ์ภายนอกเพื่อตัดสินน้ำพระทัยของพระเจ้าบางคนโอ้ยวันนี้อาจารย์วางฉันไม่ล้มสงสัยฉันไม่ได้รับคุณคิดแบบนี้คุณไม่ได้รับ ดังนั้นให้คุณความเชื่อของคุณต้องอยู่ที่พระวจนะของพระเจ้าพระวจนะกล่าวว่าเมื่อผู้เชื่อวางมือบนข้าพเจ้า ไม่ได้พูดอะไรถึงเรื่องล้มดังนั้นข้าพเจ้าจะหาย ถ้าความเชื่ออยู่บนพระวจนะฤทธิเดชในพระวจนะจะทำงานในคุณแต่ถ้าความเชื่อของคุณอยู่บนประสบการณ์แล้วคุณไม่มีประสบการณ์นั้นคุณจะไม่ได้รับอะไรจากพระวจนะของพระเจ้า เอเมนไหมครับ เอาละ เปาโลได้กล่าวเอาไว้ว่าการสำแดงของพระวิญญาณมีไว้เพื่อประโยชน์ของทุกคนร่วมกัน นะบางทีก็มีการภาษาแปลกๆมีการแปลมี การกระทำการอันเป็นอิทธิฤทธิ์มีการเผยพระวจนะทั้งหมดเหล่านี้ ไม่ได้เกิดขึ้นตามชอบใจของเราเอง แต่เกิดขึ้นตามชอบพระทัยของพระวิญญาณคุณไม่สามารถกดปุ่ม เปิดสวิตช์เองได้ หลายคนไปเรียนรู้เรื่องการเผยพระวจนะ เพราะอยากเป็นผู้เผยพระวจนะแต่ถ้าพระเจ้าไม่ได้เรียกคุณให้เป็นผู้เผยพระวจนะคุณอาจจะเผยพระวจนะได้แต่ไม่ได้ทำให้คุณเป็นผู้เผยพระวจนะ พระคัมภีร์บอกว่าจงขวนขวายเรื่องฝ่ายวิญญาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเผยพระวจนะแต่พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าพระเจ้าตั้งทุกคนเป็นผู้เผยพระวจนะพระองค์บอกพระองค์ทรงตั้งบางคนในคริสตจักรให้เป็น อัครทูตผู้เผยพระวจนะผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐศิษยาภิบาลและอาจารย์ คุณอาจจะเผยสักครั้งหนึ่ง หรือสองครั้ง ฉะนั้นทำให้คุณเป็นผู้เผยพระวจนะไหม การเผยพระวจนะนะครับก็เปรียบได้กับการที่เรามีบางสิ่งให้กับคนอื่น สมมุติว่าวันนี้ผมมีเงินอยู่20 บาทติดตัว ถามว่าผมมีเงินไหมผมมี แต่ผมเป็นเศรษฐีไหม กับนี่คุณเพิ่มพูนมีเงินอยู่ 8,000 ล้านบาท เขามีเงินไหมเขาก็มีเงินแต่เขามีมากกว่าผมมาก ผู้เผยพระวจนะนั้นจะมีการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรื่องของการเผยพระวจนะถ้อยคำประกอบด้วยความรู้ถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญาทำงานอย่างมากมายและสม่ำเสมอ แต่ขณะเดียวกันเขาไม่รู้ทุกอย่าง ถ้าเขารู้ทุกอย่างซามูเอลคงจะรู้แล้วว่าเป็นคนไหนซามูเอลไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าคนคนนั้นชื่อดาวิด ซามูเอลต้องถามตกลงมีลูกอีกไหม จำได้ไหมครับผู้เผยพระวจนะ ตอนที่ ใน ทหารชาวซีเรียได้มาเพราะเป็นโรคเรื้อน เกฮาซีออกมาหา แล้วจากนั้นก็เอาคำของผู้เผยพระวจนะไปบอกว่าไปจุ่มตัวในแม่น้ำหลังจากจุ่มเสร็จแล้วหายนะ ทหารคนนั้นก็มอบทรัพย์สมบัติให้มากมายแต่เกฮาซีบอกผู้รับใช้ของพระเจ้าไม่รับ คุณไม่สามารถซื้อการรักษาโรคด้วยเงินได้ คุณสามารถรับได้ฟรีด้วยความเชื่อเอเมน แต่หลังจากที่เขาคล้อยไปแล้วเนี่ยเกฮาซี ตามไปแล้วก็ไปเอาเงินไปโกหกเพื่อจะเอาเงินมา เมื่อกลับมาถึง ผู้เผยพระวจนะบอกว่าหัวใจหรือว่าวิญญาณของเราไม่ได้ไปกับเจ้าด้วยเหรอตอนที่เจ้าไปถึงรถม้าของเขาแล้วไปขอตังค์ พี่น้องครับถ้าสมมุติว่า ผู้เผยพระวจนะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกฮาซีจะทำแบบนี้ไหม เกฮาซีจะต้องเฮ้ยฉันดูแลนายฉันมาฉันทำอะไรเขารู้หมด <laughs> ทุกอย่าง ฮะ ฉันตื่นกี่โมงเขาก็รู้หมดฉันทำอะไรเขาก็รู้หมดถ้าเป็นแบบนี้เกฮาซีจะไม่กล้าทำลับหลังแต่เป็นเพราะว่าเขาลอดตัวมาครั้งแล้วครั้งเล่าโดยที่นายของเขาไม่รู้ถ้าพระเจ้าไม่สำแดงผู้เผยพระวจนะจะไม่รู้ พอเข้าใจหรือยัง แต่หลายคนตอนนี้พยายามที่จะเปิดปุ๊บติดปั๊บถ้าคุณทำอย่างนั้นคุณกำลังเปิดตัวเองให้มารเข้ามาเพื่อที่จะ ทำงานผ่านคุณ หลายคนโอ้พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าพระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า เผยกันจนชีวิตคนเขาแตกเขาพังกันไปหมด ระวังให้ดีนะครับการเผยพระวจนะแล้วจริงๆแล้วเป็นการพูดเพื่อเสริมสร้างหนุนจิตและชูใจถามตัวเองว่าสิ่งที่เราพูดไปมันเสริมสร้างคนอื่นไหม หนุนใจคนอื่นไหม ชูใจคนอื่นไหม ถ้าไม่ใช่ ก็ไม่ใช่การเผยพระวจนะ เอเมนไหมครับ เอาละ เราจะกลับมาที่เรื่องของเรา นะ ดาวิดได้รับการเจิมด้วยน้ำมันแต่ขณะเดียวกันพระวิญญาณของพระเจ้าก็เสด็จลงมาสวมทับท่าน งั้นการเจิมจึงเป็น สัญลักษณ์ภายนอกของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกฝ่ายวิญญาณคุณสามารถกล่าวได้ว่าการเจิมคือพระวิญญาณบริสุทธิ์การเจิมคือพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานผ่านเราเมื่อเรารับความรอดเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในเรามีการเจิมอยู่ภายในแต่พระเจ้าต้องการให้เรามีอย่างล้นไหลนั้นพระเจ้าจะเทลงมาเป็นระยะ ในชีวิตของเราเราได้เห็นตัวอย่างในกิจการว่าคนกลุ่มเดิมได้รับการประกอบด้วยพระวิญญาณครั้งหนึ่งแต่เขาก็ได้รับอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ได้รับอีกครั้งหนึ่งงั้นชีวิตของเราได้รับคำสั่งมาแล้วว่าจงประกอบด้วยพระวิญญาณนั่นหมายความว่าพระเจ้าต้องการที่จะเทลงมาแต่พระองค์ต้องบอกให้เราเป็นฝ่ายที่รับทุกครั้งที่มาคริสตจักรตัดสินใจว่าวันนี้มา นอกจากฉันจะประกอบด้วยพระวจนะแล้วจะล้นด้วยพระวจนะแล้วฉันจะล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมน ฉันจะประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ ผมอยากจะให้ดูใน1ยอห์นบทที่2ข้อที่1ด้วยกันนะครับ1ยอห์นบทที่2ข้อที่1ด้วยความรวดเร็วนะครับยอห์นได้กล่าวถึงลูกเล็กๆทั้งหลาย ข้อ7ได้กล่าวถึงพี่น้องทั้งหลายข้อ8ได้กล่าวถึงท่านทั้งหลาย ข้อ12ก็ได้กล่าวเหมือนข้อที่1คือได้กล่าวถึงลูกเล็กๆทั้งหลายข้อที่13และ14ได้กล่าวถึงบิดา คนหนุ่มลูกเล็กๆข้อที่18ได้กล่าวถึงลูกเล็กๆทั้งหลายจริงๆแล้วท่านกำลังพูดถึงใครครับ ท่านกำลังพูดถึงทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรเอเมนถ้าคุณไม่เป็นลูกคุณก็เป็นพ่อ <laughs> และท่านกล่าวในข้อ20ว่าไง และ ท่านทั้งหลายได้รับการทรงเจิม จากพระองค์ผู้บริสุทธิ์แล้ว และท่านทุกคนก็มีความรู้ ไม่ใช่เพียงแค่อัครทูตผู้เผยพระวจนะ ผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐศิษยาภิบาลและอาจารย์ที่ได้รับการเจิมแน่นอนท่านเหล่านั้นได้รับการเจิมเป็นพิเศษการเจิมที่จะเป็นอัครทูตก็อย่างหนึ่ง การเจิมที่จะเป็นผู้เผยพระวจนะก็อย่างหนึ่งการเจิมที่จะเป็นผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐก็อย่างหนึ่งการเจิมที่เป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ก็อีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงนอกจาก5ตำแหน่งนี้แล้วคนอื่นไม่ได้รับการเจิมยอห์นได้กล่าวถึง ทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงผู้ใหญ่ก็ตามท่านทั้งหลาย ล้วนได้รับการเจิม และท่านทั้งหลายก็มีความรู้ก็ขอบคุณพระเจ้านะถ้าเราได้รับการเจิมเราก็มีความรู้เอเมน และในข้อที่ 27 ท่านได้กล่าวซ้ำอีกครั้งหนึ่งและฝ่ายท่านทั้งหลายการเจิมซึ่งท่านได้รับจากพระองค์นั้นดำรงอยู่กับท่านและไม่จำเป็นต้องมีใครสอนท่านทั้งหลายเพราะการเจิมนั้นได้สอนท่านให้รู้ทุกสิ่งและเป็นความจริงและไม่ใช่ความเท็จการเจิมนั้นสอนท่านทั้งหลายแล้วอย่างใดท่านจงตั้งมั่นคงอยู่กับพระองค์อย่างนั้นหลายคนหยิบข้อนี้มาบอกต่อไปนี้แล้วฉันไม่ต้องมาโบสถ์แล้ว เพราะฉันมีการเจิม ดังนั้นฉันเปิดพระคัมภีร์ฉันอ่านเองก็ได้พระคัมภีร์บอกว่าไม่ต้องมีใครมาสอนฉันอีกดังนั้นคนไหนที่เป็นอาจารย์นี่ผิดหมด จำไว้นะครับว่าพระวจนะได้รับการดลใจจากพระวิญญาณสิ่งที่คุณจะเชื่ออะไรก็ตามต้องไม่ขัดแย้งกับข้ออื่นๆพระวิญญาณจะไม่ขัดแย้งพระองค์เองเอเฟซัสบทที่4ข้อที่11พระเจ้าได้ประทานของประทานและหนึ่งในของประทานนั้นคืออาจารย์และในข้อนี้ไม่ได้กล่าวไว้ว่าท่านไม่ต้องการอาจารย์ที่เป็นของประทานมาสอนท่านนี่กำลังพูดถึงใครคุณต้องอ่านบริบทด้วย งั้นเราจะไปดูบริบทของข้อที่20และบริบทของข้อที่27แล้วบอกให้รู้ว่าการเจิมจะสอนคุณ และคุณไม่ต้องการผู้อื่นมาสอนและผู้อื่นในที่นี้หมายถึงใครผู้อื่นในที่นี้ถ้าคุณไปดูนะครับ ในข้อที่26ย้อนกลับขึ้นไปหนึ่งข้อยอห์นได้กล่าวว่าข้าพเจ้าได้เขียนข้อความนี้ถึงท่านกล่าวถึงคนเหล่านั้นที่หลอกลวงท่านคุณไม่ต้องการคนที่หลอกลวง มาสอนคุณ พอเข้าใจหรือยัง และเมื่อใครก็ตามที่เขาสอนลัทธิเทียมเท็จหรืออะไรก็ตาม ข้างในคุณจะมีการเจิมที่จะสอนคุณและบอกคุณว่าไอ้สิ่งที่เขาสอนอยู่มันเป็นสิ่งที่ผิด แล้วเราจะย้อนกลับขึ้นไปในข้อที่18นะครับ ได้กล่าวถึงปฏิปักษ์พระคริสต์ หลายคนอยากรู้ปฏิปักษ์ของพระคริสต์คือใคร ปฏิปักษ์ของพระคริสต์มีมานานแล้วและมีอยู่มากมายปฏิปักษ์ก็คือผู้ที่ต่อต้านในข้อที่22ได้กล่าวว่าใครเล่าเป็นผู้ที่พูดมุสาไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นผู้ที่ปฏิเสธว่าพระเยซูมิใช่พระคริสต์ ผู้ใดที่ปฏิเสธพระบิดาและพระบุตรผู้นั้นแหละเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ดังนั้นไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องการผู้สอนขอโทษนะครับ ผู้ใดที่ปฏิเสธพระบิดาและพระบุตรผู้นั้นแหละเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ในเวลานั้นมีหลายคนนะครับที่ออกไปจากกลุ่มของยอห์นและอ้างตัวมาจากยอห์น และออกไปสอนคนอื่นว่าพระเยซูไม่ใช่พระคริสต์ คนที่สอนเหล่านี้ นี่แหละคือปฏิปักษ์ของพระคริสต์นั้นพวกท่านทั้งหลายอย่าเชื่อพวกเขาอย่าเชื่อคำโกหกท่านทั้งหลายมีการเจิมอยู่ข้างในการเจิมจะสอนท่านทุกสิ่ง ที่เป็นความจริงเอเมน งั้นในข้อนี้คุณยังคงต้องการอาจารย์ยังคงต้องการศิษยาภิบาล ผู้เผยพระวจนะผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐและอัครทูตด้วยเอเมนไหมครับ เราต้องการซึ่งกันและกันเราต้องการของประทานทั้งหมดที่พระเจ้าให้กับเรา งั้นจากข้อนี้แล้ว ใครบ้างมีการเจิม เฉพาะคนที่พูดภาษาแปลกๆหรือเปล่า ไม่ คุณมีการเจิมอยู่ภายในเหมือนบ่อน้ำเมื่อคุณรับความรอด แต่พระเจ้าต้องการที่จะเทลงมานั่นคือบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งหมายสำคัญหรือ หมายสำคัญประการแรกก็คือการพูดภาษาแปลกๆและเมื่อคุณพูดได้แล้ว พระเจ้าจะเทลงมาครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดชีวิตของคุณคุณต้องรับการ เจิมลงมาอยู่เสมอ เอเมน และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะให้การเจิมเทลงมาแล้วรับการเจิมอยู่เสมอจะมีแม่น้ำ จะไม่ใช่แค่บ่อน้ำนะครับ เป็นแม่น้ำพหูพจน์ด้วยหลายสายหลั่งไหลออกมาสายหนึ่งเป็นภาษาแปลกๆอีกสายหนึ่งเป็นการแปลภาษาแปลกๆอีกสายหนึ่งเป็นการรักษาโรคเป็นพิเศษอีกสายหนึ่งเป็นเรื่องของการกระทำการอันเป็นอิทธิฤทธิ์เอเมน คุณอาจจะชี้ไปที่คนที่ ขาไม่เท่ากัน แล้วในที่สุดขาเขายืดออกมาอยู่ต่อหน้าคุณก็ได้เอเมน ยังมีหลายแม่น้ำหลายสายที่จะหลั่งไหลออกมาจากคุณและทั้งหมดนี้จะมาโดยการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์หากวันนี้คุณไม่ได้เป็นอัครทูตผู้เผยพระวจนะผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐศิษยาภิบาลและอาจารย์ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ได้รับการเจิม คุณมีการเจิมอยู่ภายในและพระเจ้าต้องการเทเพิ่มอยู่ตลอดและไม่ว่าคุณจะรับใช้พระเจ้าในฐานะใดไม่ว่าจะเป็นคนที่ตักน้ำเป็นคนที่ทำเครื่องเสียงเป็นคนที่นำนมัสการพระเจ้าต้องการให้คุณรับการเจิม ทุกครั้งที่จะออกไปแบ่งปันเป็นพยานกับใครทูลขอการเจิมจากพระเจ้าและคาดหวังว่าเมื่อคุณไปพูดแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะชอบพระทัยที่จะเจิมคุณ ประทานคำพูดให้กับคุณ และในฐานะที่เป็นคนที่ได้รับการเจิม วันนี้คุณไม่ต้องอยู่ในความกลัวอีกต่อไปแล้ว คุณสามารถกล่าวได้เหมือนกับดาวิด พระเจ้าทรงเป็นพระกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระกำลังของประชากรของพระเจ้า และพระองค์ทรงเป็นป้อมรอดของผู้ที่ได้รับการเจิมซึ่งก็คือข้าพเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำเหล่านี้ร่วมกันนะครับขอบคุณพระเจ้า พระองค์ทรงเป็น พระกำลังของลูก พระองค์ทรงเป็น ป้อมรอด ของผู้ที่รับเจิม ของลูก ลูกได้รับการเจิม ลูกจะประกอบด้วยพระวจนะ และพระวิญญาณอยู่เสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน สำหรับท่านที่ชมผ่านทางวิดีโอนะครับวันนี้คุณได้ฟังข่าวประเสริฐแล้วและถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะครับผมขอเชิญคุณอธิษฐานตามนี้นะครับ พระบิดาเจ้า ลูกขอติดตามพระองค์ ลูกขอตัดออกจากชีวิตเก่า โดยการเชื่อและวางใจ ในเครื่องบูชาเดียวนี้ นั่นคือชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ ที่ได้ตายเพื่อลูก บนไม้กางเขน และพระองค์ได้ชุบพระองค์ ให้เป็นขึ้นจากความตายในวันที่3ลูกเชื่อ พระคริสต์ได้ไถ่ลูกแล้ว พระองค์ได้แบกบาป ไปจากชีวิตของลูกแล้ว พระเยซูเจ้า นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ลูกจะติดตามพระองค์ ลูกจะขอเป็นทาสของพระองค์ ให้พระองค์เป็นเจ้านายของลูก นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณพระบิดาเจ้า ที่ประทานความรอดให้กับลูก ลูกรับไว้แล้วเดี๋ยวนี้ และลูกจะดำเนินกับพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ท่านี้เป็นคำอธิษฐานที่มาจากหัวใจของคุณนะครับวันนี้คุณได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว แล้ววันนี้คุณได้เป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะครับผมอยากจะขอให้คุณได้ไปหาคริสตจักรที่สอนพระวจนะของพระเจ้าที่อยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้นะครับแล้วก็ไปที่นั่นแล้วก็สัตย์ซื่ออยู่ที่นั่นเป็นประจำสำหรับท่านใดก็ตามที่ต้องการรับการรักษาข่าวดีคือพระเยซูรักษาคุณแล้วเหลือแต่เพียงคุณต้องเชื่อเท่านั้นเองว่าพระองค์ได้รักษาคุณแล้วโดยบนไม้กางเขนพระองค์ได้แบกความเจ็บไข้และหอบเอาโรคนี้ไป งั้นขอให้คุณเชื่อว่าในวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องป่วยต่อไป แต่ผมจะอธิษฐานให้กับคุณขอให้คุณวางมือในส่วนที่คุณเจ็บป่วยและให้เชื่อว่าเมื่อเราอธิษฐานแล้ว แล้วคุณเชื่อว่าเป็นไปตามนั้น ฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำงานในร่างกายของคุณแล้วหลังจากนั้นขอให้คุณแสดงความเชื่อออกมานะครับ ราวกับว่าคุณหายแล้วให้ขยับทำในสิ่งที่คุณทำไม่ได้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เราสั่งให้โรคทั้งสิ้นที่อยู่ในกายของคนเหล่านี้ จงออกไปจากร่างกายของเขาในเวลานี้ เราสั่งให้โรคทั้งหมดจงออกไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีก ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมนเอาละครับผมอยากจะขอให้คุณนะฮะกล่าวดังนี้นะครับขอบคุณพระเจ้า ลูกได้รับการรักษาแล้ว ด้วยบาดแผลของพระคริสต์ ลูกหายแล้ว ลูกไม่ได้กำลังจะหาย แต่ลูกหายแล้ว ลูกได้รับแล้ว ขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อยากให้คุณลุกขึ้นและทำสิ่งที่คุณทำไม่ได้นะครับ เอาละครับผมอยากจะให้คุณได้เขียนมาเล่าให้เราฟังนะครับถึงประสบการณ์ชีวิตของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะได้รับการรักษาหรือว่ารับความรอดเขียนมาตามที่อยู่ที่อยู่ด้านล่างนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ